Anna and the King เรื่องบิดเบือนอันโด่งดังที่แหม่มแอนนาไม่รู้เรื่องด้วย นี่เป็นเรื่องราวอีกตอนหนึ่งครับที่ผมเนี่ยยกเอามาปัดฝุ่นใหม่นะครับในแบบ repost ครับ ซึ่งผมเนี่ยเล่าเอาไว้ในตอนแรกสุดของคนติดเล่า Podcast เมื่อ 3 ปีก่อนนะครับ และก็อยากจะเอามาฝากกันฟังอีกสักครั้งครับ อีกสักวาระหนึ่งก็แล้วกัน มันเป็นเรื่องของบทประพันธ์อันอื้อฉาวครับ ก็คือ Anna and the King of Siam ครับ ที่เป็นหนังสือที่ขายดี และก็โด่งดังไปทั่วทั้งโลกในช่วงเวลาเกือบ100 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่เราคนไทยเนี่ยรับรู้กันครับว่ามันมีเนื้อหาที่มั่ว บิดเบือน แล้วก็เข้าข้างตัวเองครับ โดยเฉพาะกับบุคคลต้นเรื่องในเนื้อหาของหนังสือ ก็คือแหม่มแอนนาเลโอโนเวนพระอาจารย์ชาวต่างชาติ ในราชสำนักสยามของรัชกาลที่ 4 ครับ ผู้ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ เสียงวิจารณ์ของคนไทยแทบทั้งหมดเนี่ยพุ่งไปที่แอนนาอย่างเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ด้วยว่าเป็นตัวละครหลักที่เป็นคนเล่าเรื่อง แล้วก็ดำเนินเรื่องในหนังสือ Anna and the King of Siam ครับ ผ่านสายตาและก็ปากคำของเธอ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเมื่อไล่เรียงเส้นทางกว่าจะมาเป็นหนังสืออันโด่งดังเล่มนี้เนี่ยก็กลับพบว่าความเข้าใจของคำวิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ตรงเป้าซะทีเดียวนะครับ และในบางมุมเนี่ยก็แทบจะพูดได้ว่าแอนนาเนี่ยเธออาจจะไม่เกี่ยวซะด้วยครับ วันนี้ผมปัดฝุ่นที่เคยเล่าเอาไว้เมื่อตอนแรกสุดเนี่ยเอามาตัดคำปรับจังหวะใหม่ซะหน่อยนะครับ และก็เล่าใหม่ในแบบ repost ครับ ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ติดตามมันอีกสักครั้งหนึ่ง ลองฟังกันดูนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งอยากเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในแวดวงที่เรารู้เรื่องนี้กันมานับร้อยปีแล้วทีเดียวนะครับ ผมกำลังพูดถึงบทประพันธ์ชิ้นหนึ่งมีชื่อว่า Anna and the King of Siam พูดถึงตรงนี้ผมเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะพอนึกกันออก ถ้าใครนึกไม่ออกหรือไม่เคยได้ยินเลยนะครับ Anna and the King of Siam นะเป็นที่มาของละครเวทีภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับที่มีชื่อเดียวกันว่า Anna and the King มาจากบทประพันธ์ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือชื่อเรื่องว่า Anna and the King of Siam ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับว่า Anna and the King of Siam เนี่ยนับเป็นบทประพันธ์ที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด เรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยนะครับ อาจจะวงเล็บไปหน่อยว่าชาติสยามด้วยนะครับตั้งแต่ก่อนที่เราจะเรียกชื่อประเทศเราว่าไทยซะอีกนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินเสียงวิจารณ์เหล่านั้นกันมาบ้างครับมากบ้างน้อยบ้างที่ว่าด้วยความผิดเพี้ยนและก็บิดเบือนไปจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยทุกคนเข้าใจไปมากทีเดียวนะครับ และลงท้ายด้วยการไม่พูดถึงมันอีกด้วยความรู้สึกว่ามันไม่น่าพูดถึงครับจนอาจเป็นเหตุให้คนรุ่นต่อๆมา ไม่รู้จักหรือรู้จักแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมบทประพันธ์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกชิ้นนี้ถึงถูกเราดูแคลนและก็สั่งแบนนะครับมายาวนานมาก เสียงวิจารณ์เกือบทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่เจ้าของบทประพันธ์ต้นทางเลยครับก็คือแหม่มแอนนา ลีโอโนเวน ต้นเรื่องที่แอนนา ลีโอโนเวนเนี่ยเขียนและรู้สึกว่ามีคนบอกว่าเขาบิดเบือนเรื่องราวเพื่อเข้าข้างตัวเองยกตัวเองจนเกินงามรวมถึงสร้างเรื่องราวในราชสำนักฝ่ายในที่ผิดเพี้ยนไปจนเกินกว่าที่คนไทยจะรับได้ แต่ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงนะครับเรื่องราวของ Anna and the King of Siam นั้นก็ส่งต่อความโด่งดังผ่านเวลามายาวนานมากนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจนนับได้ว่าเป็นหลักร้อยกว่าปีก็ให้แล้ว ที่อยากมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมอยากให้เราลองมาทำความรู้จักที่มาที่ไปของบทประพันธ์ที่อื้อฉาวชิ้นนี้กันดูสักหน่อยดีไหมครับ ผมจะพยายามนำเสนอข้อมูลที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้หรือแง่มุมที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือบางทีเราจะตั้งใจมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเข้าใจอะไรๆมากขึ้นและไม่แน่นะครับผมว่าด้วยข้อมูลชิ้นนี้เราอาจจะมีทัศนะต่อเรื่องที่บิดเบือนเปลี่ยนไปบ้างก็ได้นะครับ ลองค่อยๆตามผมมากันละกัน ก่อนอื่นเรามารู้จักแอนนา เลโอโนเวนก่อนนะครับแอนนา เลโอโนเวนเนี่ยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2373 ที่เมืองอเมดนากา เมืองอเมดนากาเนี่ยอยู่ในอินเดียครับอยู่ห่างจากมุมไบหรือว่าบอมเบย์เนี่ย ไปทางตะวันออกราวๆสักเกือบๆ300 กิโลเมตรนะครับ พ่อกับแม่ของแอนนาเนี่ยเป็นคนอังกฤษครับแต่ว่าอาศัยอยู่ในอินเดีย ต้องเข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นอินเดียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครือจักรภพอังกฤษนะครับเพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่นะครับ แอนนาก็เกิดที่อเมริกาเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นลูกของคนอังกฤษดังนั้นแอนนาเป็นคนเชื้อสายอังกฤษแท้ๆเพียงแต่ว่าไม่ได้เกิดในอังกฤษนะครับเกิดในอินเดีย พออายุได้18 ปีก็แต่งงานกับเสมียนคนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษเหมือนกันครับชื่อว่าคุณโทมัสลีออนโอเวนโทมัสลีออนโอเวนเนี่ยเป็นสามีของแอนนาซึ่งต่อมาเนี่ยแอนนาเนี่ยใช้นามสกุลสามีใช่ไหมครับก็เธอก็รวบเอาชื่อกลางก็คือลีออนและก็นามสกุลโอเว่นมารวมกันเป็นนามสกุลเดียวลีโอโนเว่นนั่นเองนะครับ แอนนาเนี่ยมีลูก4คนครับแต่ว่า2คนแรกเนี่ยเสียชีวิตแต่เด็กเลย ก็เหลือแค่ลูกสาวคนโตชื่อว่าเอวิสนะครับแล้วก็ลูกชายคนสุดท้องคือลุยส์นะครับก่อนที่เธอจะกระเตงลูกตามสามีเนี่ยมาอยู่ที่ปีนัง ปีนังตอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษในเครือจักรภพเหมือนกันครับเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับแต่อยู่ที่ปีนังได้ไม่นานชีวิตเธอก็ต้องระหกระเหินอีกอันที่น่าเห็นใจมากเพราะว่าสามีของเธอเสียชีวิตนะครับในหลักฐานที่พอจะมีหลักฐานอยู่ก็คือสามีเธอเสียชีวิตด้วยโรคบิดอย่างรุนแรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโรคที่ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนยุโรปที่มาอาศัยอยู่ในเอเชียหรือว่าในเขตที่เป็นอาณานิคมเนี่ยเป็นกันเยอะเพราะว่าด้วยโภชนาการด้วยสาธารณสุขอนามัยตอนนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกโรคกันหน่อย ทำให้สามีของแอนนาเสียชีวิตด้วยโรคบิดนะครับ ครอบครัวก็เริ่มขัดสนเพราะว่าเสาหลักของครอบครัวเนี่ยไม่อยู่ละแอนนาก็เลยหาวิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้ได้เธอก็เลยย้ายจากปีนังไปที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ตอนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของท่าเรือใหญ่มีทหารอังกฤษไปประจำการอยู่ที่สิงคโปร์ค่อนข้างมากนะครับเธอก็ไปดำรงอาชีพด้วยการเป็นครู สอนหนังสือให้กับลูกนายทหารอังกฤษที่ประจำการอยู่ที่นั่นแหละครับ ตอนนั้นแม่ม่ายแอนนาเนี่ยเธออายุราวๆสัก31ปีนะครับแล้วก็คาดได้ว่าเธอน่าจะมีเสน่ห์แรงไม่เบานะครับเพราะว่ามีบันทึกว่าเกิดคดีความชิงรักหักสวาทแบบวิวาทหึงหวงระหว่างนายทหารยศนายร้อยด้วยกันเองนะครับ แย่งผู้หญิงกันพูดง่ายๆประมาณนั้นถึงขั้นแบบท้าดวลปืนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย โชคดีที่ผู้บังคับบัญชาตอนนั้นทราบเรื่องแล้วก็ไกล่เกลี่ยจนไม่เกิดเหตุให้ถึงแก่ชีวิต แต่ในบันทึกการสอบสวนคราวนั้นเนี่ยก็ปรากฏข้อมูลที่แปลกดีก็คือมีบันทึกไว้ว่าแอนนาบอกว่าสามีที่มียศร้อยเอกของเธออ้าวไหนว่าเป็นเสมียนไงเสียชีวิตด้วยการถูกเสือกัดขณะออกไปล่าเสือกับมหาราชาองค์หนึ่งในอินเดีย เอาละสิฟังดูมันทะแม่งทะแม่งนะครับแต่ว่ามันเป็นบันทึกนี้จริงๆนะครับ พอดีกับในช่วงขณะนั้นนะครับแผ่นดินสยามซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ท่านครองราชย์อยู่เนี่ยท่านทรงกำลังหาครูสอนภาษาอังกฤษให้กับพระราชโอรสและพระราชธิดานะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยการจะจ้างครูจากอังกฤษโดยตรงเนี่ยยุ่งยากครับแล้วก็จะว่าไปก็เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ท่านก็จึงมีรับสั่งฝากคนนู้นคนนี้ช่วยหาคนหนึ่งในนั้นชื่อนายตันกิมเจงครับตันกิมเจงเนี่ยเป็นคนเชื้อสายจีนเป็นกงสุลของสยามที่มาประจำอยู่ที่สิงคโปร์ ท่านก็เลยฝากตันกิมเจงเนี่ยบอกว่าเป็นธุระจัดหาครูภาษาอังกฤษให้สักคนหนึ่ง แล้วก็ว่ากันว่านายตันกิมเจงก็ได้รับคำแนะนำจากมิสเตอร์อดัมสัน มิสเตอร์อดัมสันเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทบอร์เนียวที่สิงคโปร์นะครับ ก็แนะนำว่าเนี่ยมีครูแหม่มภาษาอังกฤษที่มีความเหมาะสมอยู่คนนึง เป็นไปได้ว่าคนในพื้นที่ก็อยากจะให้ครูแม่ม่ายเนี่ยเจ้าเสน่ห์คนนี้ออกจากพื้นที่สักทีเพื่อลดความขัดแย้งของนายทหารที่นั่น นั่นก็เลยเป็นที่มาของการที่ราชสำนักสยามในตอนนั้นได้มีครูแหม่มสอนภาษาอังกฤษคนใหม่ที่ชื่อว่าแอนนา เลโอโนเวนเนี่ยแหละครับ ในปีพุทธศักราช 2405 แอนนา เลโอโนเวนก็ส่งลูกสาวก็คือเอวิสเนี่ยไปเข้าเรียนที่อังกฤษ ซึ่งตอนนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วล่ะครับ ก่อนจะเดินทางพร้อมด้วยลูกชายก็คือหลุยส์มาถึงกรุงเทพโดยเรือกลไฟที่ชื่อว่าเรือเจ้าพระยา เพื่อมารับหน้าที่ในตำแหน่งพระอาจารย์นะครับที่จะสอนภาษาอังกฤษและก็วิทยาศาสตร์เบื้องต้น รวมถึงขนบธรรมเนียมตะวันตกวรรณคดีอังกฤษก็ได้ แต่รัชกาลที่ 4 ท่านบอกว่าไม่ต้องสอนศาสนาคริสต์นี่เป็นเงื่อนไข ตอนนั้นเธอได้รับเงินเดือนค่าจ้างเดือนละ 100 เหรียญสิงคโปร์ ก็ราวๆ 300 บาทต่อเดือน ซึ่งเทียบค่าเงินกับยุคสมัยแล้วโหนับว่ารายได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็พร้อมบ้านพักที่สร้างด้วยปูนแบบฝรั่ง อันนี้เป็นเงื่อนไขที่เธอขอไว้ ตั้งอยู่นอกเขตพระบรมมหาราชวัง การสอนของเธอเนี่ยเธอสอน2ผลัดครับ ผลัดเช้าเนี่ยสอนพระราชโอรส และก็พระราชธิดา ส่วนผลัดบ่ายเนี่ยสอนเจ้าจอมมารดารวมถึงเจ้าจอมที่ยังสาว ในปีพุทธศักราช 2410 หลังจากแอนนาสอนอยู่ทั้งหมด 4 ปี 6 เดือนนะครับ ก็กราบบังคมทูลต่อรัชกาลที่ 4 เพื่อขอลาพักร้อนเป็นเวลา 6 เดือน แต่แอนนาตั้งใจจะกลับไปหาลูกสาว แล้วก็ไปส่งลูกชายเรียนที่อังกฤษไงครับ ก็เลยขอลาพักร้อน 6 เดือน ซึ่งก็ได้รับพระบรมราชานุญาตให้พักร้อนได้ เธอก็เลยเดินทางไปส่งลูกชายก็คือหลุยส์เพื่อเข้าโรงเรียนประจำที่เกาะอังกฤษ แต่ว่าเป็นที่ไอร์แลนด์นะครับ เมื่อส่งลูกเสร็จแล้วเธอก็เดินทางต่อไปหาลูกสาวคือเอวิส ซึ่งตอนนั้นน่ะลูกสาวของเธอเติบโตมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กครับ เธอก็เลยเลยจากอังกฤษไปหาลูกสาวที่นิวยอร์กนะครับ ระหว่างที่แอนนาอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเองครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก็ทรงเสด็จสวรรคต และก็ผลัดแผ่นดินใหม่ นั่นทำให้เธอไม่ได้เดินทางกลับมารับหน้าที่พระอาจารย์ในราชสำนักอีกเลยครับ ก็โดยอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กต่อไปนั่นแหละ ชีวิตในนิวยอร์กของแหม่มแอนนาเนี่ยไม่สวยหรูสุขสบายเหมือนในราชสำนักสยามหรอกครับ เพราะว่าไม่ได้มีงานทำแล้วก็เริ่มจะขัดสนอีกครั้ง อาชีพสอนภาษาอังกฤษที่สอนที่เมืองไทยนี่ก็ทำไม่ได้เพราะไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเขาใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยเปลี่ยนอาชีพหาอาชีพใหม่ หนึ่งในอาชีพที่เธอเริ่มทำคืออาชีพนักเขียน เธอเอาประสบการณ์การใช้ชีวิตในสยามนะครับมาเขียนเป็นตอนๆลงในนิตยสารรายเดือนที่ชื่อว่า Atlantic Monthly Atlantic Monthly เนี่ยเป็นหนังสือนิตยสารรายเดือนและแอนนาก็เอาเรื่องในสยามเนี่ยครับมาเขียนใช้ชื่อเรื่องว่า The Favorite of the Harem เรื่องราวในราชสำนักสยามที่ห่างไกลนั้นน่าสนใจไม่น้อยครับ เพราะว่าเทียบได้แล้วผมอยากให้ทุกคนนึกภาพว่า ราชสำนักสยามในสายตาคนตะวันตกครั้งนั้นเนี่ยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเหมือนเมืองลับแลเลยครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ได้ง่ายๆ เพราะนั้นเรื่องเล่าจากคนที่อยู่ในราชสำนักประเทศที่ห่างไกลอย่างนั้นมาก่อน มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ ดังนั้นเรื่องราวนี้ขายได้ครับ ทำให้มีคนติดตามเรื่องราวของเธอเล่าเนี่ยพอสมควรทีเดียวครับ จนในที่สุดเนี่ยเธอนำมารวมเป็นเล่มครับ เพราะว่าเฮ้ยเรื่องมันขายได้เนาะ เธอก็เลยรวมเล่มเอาเรื่องที่เป็นตอนๆที่เขียนลงใน Atlantic Monthly เนี่ย มารวมเป็นเล่มนะครับ ตั้งชื่อว่า The English Governess at the Siamese Court ออกวางจำหน่ายพิมพ์จำหน่ายครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช 2413 ก็ราวต้นแผ่นดินรัชกาลที่ 5 นะครับ The English Governess and the Siamese Court เนี่ยสร้างชื่อเสียงและก็รายได้ให้กับแหม่มแอนนามากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวระหว่างพระอาจารย์อย่างเธอเนี่ยกับกษัตริย์แห่งสยามคือรัชกาลที่ 4 ก็ดูน่าสนใจครับ ฝรั่งสนใจมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เล่มแรกขายได้ มันก็เลยเกิดเล่มต่อมาครับ จากนั้นอีก 3 ปีแหม่มแอนนาก็เขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่ง จริงๆแล้วเธอก็เป็นนักเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนหนังสือก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ 3 ปีถัดมาว่าด้วยเรื่องในเขตพระราชฐานชั้นในเลย เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เห็นได้เลยครับ นอกจากคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝ่ายในเท่านั้น ซึ่งความเป็นผู้หญิงของเธอเนี่ยทำให้เธอสามารถเข้าออกฝ่ายในและเป็นการเป็นพระอาจารย์ ซึ่งสอนทั้งพระราชโอรส พระราชธิดา และเจ้าจอมฝ่ายในเนี่ยทำให้เธอสามารถเข้านอกออกในได้ และเธอก็เอาเรื่องเหล่านั้นมาเขียน เธอเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของกษัตริย์อย่างรัชกาลที่ 4 กับบรรดาเจ้าจอมนางห้ามทั้งหลาย รวมไปถึงเรื่องที่เขาเรียกว่าเรื่องกอสซิบหรือเรื่องซุบซิบในราชสำนักสยามครับ เธอตั้งชื่อหนังสือเล่มที่ 2 นี้ว่า The Romance of the Harem ออกวางจำหน่ายเนี่ยเมื่อพุทธศักราช 2416 นะครับ และก็ได้รับความนิยมขายดีเช่นเคยครับ แอนนาก็มีรายได้จากการเป็นนักเขียนอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เธอใช้ชีวิตอยู่ในนิวยอร์ก 10 ปีครับ หลังจากนั้นเธอก็ย้ายตามครอบครัวของลูกสาวก็คือเอวิสเนี่ยไปอยู่ที่เมืองฮาลิแฟกในแคนาดา ก่อนจะย้ายไปที่มอนทรีออล และเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ที่มอนทรีออลจนเสียชีวิตเมื่อปี 2458 เธออายุได้ 83 ปีครับ จบแล้วครับแอนนา เล่ามาถึงตรงนี้ยังไม่เห็นมีตรงไหนที่พูดถึง Anna and the King of Siam เลยสักนิดนะครับ จนแหม่มแอนนาแกตายแล้วล่ะครับ ก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันตรงไหนเลย และที่ใครๆพากันวิจารณ์กันเปล่าๆถึงความแอนนาอย่างง้นอย่างเงี้ยนี่มันยังไงกันครับ มันเริ่มตรงนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังต่อ หลังจากแหม่มแอนนาเนี่ยตายไปได้เกือบ 30 ปีครับ 30 ปีนะครับ มีนักเขียนชาวอเมริกันคนหนึ่ง แกชื่อว่ามาร์กาเร็ต แลงดอน แต่ก็ไปอ่านหนังสือ 2 เล่มของแอนนาเนี่ยครับ คือ The English Governess at the Siamese Court และ The Romance of the Harem มาเป็นสารตั้งต้น แกก็เอา2เล่มนี้มารวมกันแล้วก็ดัดแปลงแต่งเติม เขียนเป็นนิยาย อันนี้เป็นนิยายนะครับ เป็นนิยายที่ทุกคนในโลกที่รู้จักกันในชื่อ Anna and the King of Siam และก็วางจำหน่ายเมื่อปีพ.ศ. 2487 ครับ ถ้าเทียบในแผ่นดินแล้วก็คือแผ่นดินของรัชกาลที่ 8 Anna and the King of Siam เนี่ยเป็นหนังสือที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับทีนี้ มันถูกแปลไปหลายภาษามากครับ แล้วก็ขายได้นับล้านเล่มเลยทั่วโลก สร้างรายได้และก็ชื่อเสียงให้กับมาร์กาเร็ต แลงดอนมากมายเลยครับ แต่ Anna and the King of Siam ถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงความมั่วความบิดเบือน จนกระทบความรู้สึกของคนไทยในวงกว้าง แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ ด้วยความโด่งดังนี่เองนะครับ 2 ปีหลังจากหนังสือนี้วางจำหน่าย คือในปีพุทธศักราช 2489 20th Century Fox ก็ทนความโด่งดังของหนังสือไม่ไหวครับ จนในที่สุดก็สร้างภาพยนตร์ชื่อเดียวกับหนังสือคือ Anna and the King of Siam ออกฉายทั่วโลกครับ เริ่มฉายเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2489 โดยมี Rex Harrison แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และไอรีนดันแสดงเป็นแหม่มแอนนานะครับขณะนั้นเนี่ยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นนะครับได้ทำหนังสือชี้แจง และก็ทักท้วงข้อมูลพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผ่านไปทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาครับแย้งแล้วครับแต่ก็ทำได้แค่นั้นเพราะว่าเขาไม่สนครับ แต่จะด้วยเหตุอันใดก็ไม่แน่ชัดนะครับในที่สุดคนไทยเนี่ยก็ได้ดูหนังเรื่องนั้นนะครับเรื่อง Anna and the King of Siam ในปีถัดมาครับเพราะว่าถูกนำเข้ามาฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง เมื่อปี 2490 แน่นอนครับมีเสียงวิจารณ์กันหนาหูถึงความไม่เหมาะสมและก็ข้อบิดเบือนโดยคนที่ตกเป็นเป้าก็คือแหม่มแอนนาที่ปรากฏอยู่ในท้องเรื่องเลี่ยงไม่ได้นะครับ ตอนนี้มาร์กาเร็ตแลงดอนดูเหมือนลอยตัวไม่เกี่ยวยังไงก็ไม่รู้นะฮะทั้งที่เป็นคนเขียนแท้ๆยังไม่พอครับจากภาพยนตร์ก็ไปถึงละครเวที ละครบรอดเวย์นะครับก็นำหนังสือ Anna and the King of Siam ไปดัดแปลงมาเป็นบทละคร ตั้งชื่อเรื่องว่า The King and I แล้วก็เริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2494 ที่โรงละครเซนต์เจมส์ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับโดยมีนักแสดงคือยูล บรินเนอร์แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วก็เกอร์ทรูด ลอเรนซ์แสดงเป็นแหม่มแอนนาครับ ละครบรอดเวย์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสุดยอดนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวสร้างชื่อเสียงให้กับยูล บรินเนอร์แบบสุดๆเลยครับมีรอบการแสดงทั้งหมดถึง 1,246 รอบครับโอ้โห 5 ปีต่อมาครับไม่พอครับ 20th Century Fox ก็ตัดสินใจสร้างภาพยนตร์ซึ่งใช้ชื่อเดียวกับละครบรอดเวย์ครับคือ The King and I เหมือนกับเอา Anna and the King of Siam มารีเมคใหม่นั่นแหละครับ โดยยึดรูปแบบจากละครบรอดเวย์เป็นหลัก โดยมียูล บรินเนอร์ พระเอกในละครบรอดเวย์นั่นแหละครับมาแสดงในภาพยนตร์ด้วยเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และก็มีเดบราเคอร์มาแสดงเป็นแหม่มแอนนาอันนี้ออกฉายเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2499 และภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จสุดๆครับ ได้รับรางวัลออสการ์ถึง 5 สาขาครับคือสาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมก็คือยูล บรินเนอร์ในบทของรัชกาลที่ 4 สาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและสาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยมครับไม่เบาเลยนะครับ5 รางวัลออสการ์ มีการทดลองที่จะเอา The King and I มาฉายที่โรงภาพยนตร์นะครับ ก็เอามาฉายที่โรงภาพยนตร์เฉลิมเขต และผ่านการพิจารณาจากแผนกพิจารณาภาพยนตร์ของกองทะเบียนกรมตำรวจนะครับ เมื่อเดือนตุลาคม 2499 แต่ฉายได้แป๊บเดียวก็ต้องยุติลงครับ เมื่อไม่ได้รับอนุญาตให้ฉายตามคำสั่งของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าภาพยนตร์เนี่ยนำเสนอเนื้อหาที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกษัตริย์ไทย จากตัวหนังสือสู่ละครเวทีและภาพยนตร์เนี่ยต่อมาเมื่อเทคโนโลยีโทรทัศน์ เริ่มทันสมัยและเติบโต Columbia Broadcasting System หรือที่เรารู้จักกันในตัวย่อว่า CBS เนี่ย ก็สร้างละครโทรทัศน์เรื่อง Anna and the King ออกฉายทางโทรทัศน์นะครับระหว่างวันที่ 17 กันยาถึง 31 ธันวาปี พ.ศ. 2515 โดยมียูล บรินเนอร์คนเดิมเนี่ยแหละครับ ซึ่งตอนนั้นแกก็อายุเยอะมากแล้วนะครับ แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วก็สมันธาเอ็ดการ์แสดงเป็นแหม่มแอนนาครับ แน่นอนครับที่มันยังได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเช่นเคยนะครับ ยังครับยังไม่พอนะครับ เพราะว่าในปี 2542 ไม่กี่ปีมานี่เองครับ Warner Brothers Animation ก็สร้างภาพยนตร์การ์ตูนครับ เรื่อง The King and I ออกฉายเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2542 นะครับ มีมาร์ตินวิทโนวิกให้เสียงพากย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยคุณลุงยูบรินเนอร์เนี่ยแกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วครับ ไม่งั้นเสียงพากย์เสียงนี้จะเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากแกนะครับ แล้วก็มีมิรันดาริชาร์ดสันให้เสียงเป็นแหม่มแอนนา เป็นหนังการ์ตูนก็ได้ด้วยนะครับ เป็นเล่นไปนะครับ แต่ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับ เรียกว่าเจ๊งก็ได้ครับ และก็ถูกห้ามฉายในประเทศไทยเช่นเคย เนื่องจากรัฐบาลไทยเห็นว่าภาพยนตร์มีเนื้อหาบางส่วนที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ครับ แต่ในปีเดียวกันนั้นเองครับ 20th Century Fox เจ้าเดิม ก็ลงมือรีเมคสร้างภาพยนตร์เรื่อง Anna and the King อีกครั้งครับ คราวนี้เป็นเรื่องเป็นราวมาก เพราะว่ามีความพยายามที่จะขออนุญาตรัฐบาลไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับ โดยมุ่งหวังจะให้เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยได้อย่างจริงจังสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมาถ่ายเมืองไทยเลยนะครับ ถ่ายในสตูดิโอจัดอะไรก็ Art Direction องค์ประกอบศิลป์บางอย่างก็ดูจะมั่วๆไปหน่อย แต่ตอนนั้นก็ขออนุญาตหวังว่าจะได้เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทยใช้สถานที่ที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับ แต่ว่าก็โดยเนื้อหาที่เกินยอมรับได้และผู้สร้างก็ยืนยันนะครับ ที่จะสร้างจากบทประพันธ์ต้นฉบับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ สุดท้ายมันก็ตกลงกันไม่ได้ครับ ยอมรับไม่ได้ จนความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผล ทำให้กองถ่ายเรื่อง Anna and the King เมื่อครั้งนั้นต้องย้ายไปปักหลักถ่ายทำกันที่ประเทศมาเลเซียกันทั้งเรื่องครับ ภาพยนตร์ Anna and the King เวอร์ชันที่ว่านี้นะครับ มีโจเหวินฟ้า แสดงเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และก็โจดี้ฟอสเตอร์แสดงเป็นแหม่มแอนนา และจะว่าไปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นับเป็นเวอร์ชั่นที่มีความถูกต้องในแง่ของรายละเอียดเสื้อผ้าศิลปะสถาปัตยกรรมและองค์ประกอบอื่นๆมากที่สุดเลยครับเท่าที่เคยสร้างกันมา เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญชาวไทยหลายคนที่ร่วมเป็นทีมงานผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ หนึ่งนั้นผมเคยเห็นว่ามีอาจารย์เผ่าทองทองเจือด้วยนะ ท่านอาจารย์เผ่าทองก็เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้เห็นตัวละครเอกของเรื่องเป็นชาวเอเชียจริงๆสักทีครับก่อนหน้านี้เป็นแต่ฝรั่งครั้งนี้เป็นชาวเอเชียก็คือโจหวนฟะนะครับ Anna and the King เรื่องนี้ได้ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์2สาขานะครับคือสาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยมและสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็เป็นแค่นอมินีนะครับไม่ได้รับรางวัลอะไร และแน่นอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกห้ามฉายในประเทศไทย เนื่องจากภาพยนตร์มีเนื้อหาที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ตามเคยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราคงหาดูภาพยนตร์เรื่อง Anna and the King ได้ไม่ยากแล้วนะครับ มั่นใจว่าหลายท่านคงมีโอกาสได้ดูกันไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะครับและความโด่งดังของบทประพันธ์นี้ก็ยังทำให้ละครเวทีเรื่องนี้ยังกลับมาเปิดการแสดงอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ล่าสุดเมื่อปี 2015 ก็ไม่กี่ปีมานี้เองนะครับเคนวาตานาเบะนักแสดงชาวญี่ปุ่น ก็คว้ารางวัลไปจากการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ครับใครนึกหน้าพี่เคนวาตานาเบะไม่ออกก็นึกถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Last Samurai ก็ได้ครับคนที่เล่นเป็นหัวหน้าซามูไรที่เล่นคู่กับทอมครูซนั่นแหละครับเคนวาตานาเบะ มาถึงตรงนี้เนี่ย แอนนาเลโอโนเวนเนี่ยอาจจะเป็นต้นเรื่องของ Anna and the King of Siam ก็จริงนะครับ เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในราชสำนักจริงๆครับ มีโอกาสได้มองเห็นความเป็นไปด้วยสองตาตัวเองจริงๆและก็ถ่ายทอดปรุงแต่งเพื่อหาเลี้ยงชีพจนเรื่องราวในราชสำนักสยามของเธอเนี่ยมีคนรับรู้ออกไปในวงกว้าง แต่แอนนาเนี่ยตายไปก่อนที่นักเขียนอเมริกันอย่างมาร์กาเร็ตแลงดอนจะเอาหนังสือทั้งสองเล่มของเธอมาปูยี่ปูยำรวมกัน ใส่สีตีไข่เข้าไปจนเป็นนิยายนะครับ และก็ขายให้คนทั้งโลกได้อ่านเอาสนุกสนาน ทั้งที่ตัวของมาร์กาเร็ตแลงดอนนั้นไม่เคยรู้จักราชสำนักสยามด้วยตาตัวเองเลยก็ตามครับมันพัฒนาไปไกลจนเกินกว่าที่แหม่มแอนนาจะคิดฝันเอาไว้แน่ๆครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าแหม่มแอนนาได้อ่านหนังสือ Anna and the King of Siam ของมาร์กาเร็ตแลงดอนแล้วเธอจะคิดว่ายังไงเธอจะรู้สึกยังไง หนังสือทั้งสองเล่มของแอนนาเลโอโนเวนเนี่ยที่เขียนเป็นต้นทางของ Anna and the King of Siam เนี่ยครับ The English Governess at the Siamese Court และก็ The Romance of the Harem เนี่ย มีหนังสือเล่มหลังของเธอคือ The Romance of the Harem เนี่ยที่เขียนไว้เมื่อปี 1873 เนี่ยถูกแปลเป็นภาษาไทยนะครับโดยอาจารย์อบชัยวสุ และก็พิมพ์จำหน่ายในประเทศไทยมาหลายครั้งทีเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยชื่อเรื่องเป็นภาษาไทยว่านิยายรักในราชสำนักฝ่ายในสำนักพิมพ์ Shine Publishing House พิมพ์เอาไว้ใครสนใจก็ลองหาอ่านดูได้นะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ